สวัสดีครับ ส่องมหาเฮง พาม่วน มื้อนี้มี ข่าวสารนะครับ มีแนวทางเสี่ยงโชคครับ ผู้ใดที่เข้ามารับชม รับฟังคลิปนี้ก็ ฟังให้จบคลิปด้วยครับเด้อ ฟังให้จบคลิปครับ มิฉะนั้น ท่านสิพลาดครับ ท่านสิพลาดแล้วก็เสียโอกาสครับ เพราะว่าแอดมีแนวทางการเสี่ยงโชคครับ มีแนวทาง เลขมาบรรจบกันพอดีครับเนาะมื้อนี้ เลขมาทุกสารทิศแต่ว่ามาบรรจบกัน เลขมาคล้ายๆกันมาจากทุกสำนักครับแต่ว่ามาคล้ายๆกัน แอดก็ได้ มีแนวทางก็เลยอยากเอามาลงให้ เอฟ ซี เพื่อบ่ให้พลาดเนาะ บ่ให้พลาดครับ เพราะว่า มันเป็นแนวทางครับผู้ใด ที่สนใจ เนาะเข้ามารับชมรับฟังครับ ห้ามกระพริบตาครับ ฟังชัดๆครับ ผู้ใดมีโอกาส คว้าไว้ครับช็อตนี้ครับคือ ผู้ใดพ่อย่างพ่อหรือผู้ใด ไปหาซื้อซื้อได้ ก็คว้าไว้นะครับเด้อ เพราะว่าเลขตัวนี้ ทุกสำนักคนว่ามาแท้ว่าซั่นเด้อมาแท้ เนาะ ก็ ผู้ใดที่สั่ง จับเงินจับทองนะครับเด้อ แอดส่งให้ซุมื้อครับ สั่งเข้ามาครับ แอดสิถิ่มเบอร์โทร ไว้ครับช่วงข้างล่างเด้อครับจับเงินจับทองครับ ผู้ใดมีโชคมีลาภก็ บ่แน่ครับ เราต้องเพิ่งแนวพวกนี้ล่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับเราต้องเพิ่งต้องเพิ่งพาเพิ่น ผู้ใดดีแล้วก็ดีไปครับผู้ใดกำลัง อยากได้อยากสนใจอยากมีไว้เป็นเจ้าของ ก็เชิญครับแอดไลน์เข้ามาได้ครับเด้อ เพราะว่าเป็นแนวทางความเชื่อเท่านั้นครับ ผู้ใดเขาเจ้ามีโชคมีลาภเขาเจ้าก็ต้อง มีที่เด็ดของเขาเจ้าอยู่นั่นล่ะเขาเจ้าบ่บอกเนาะ ซุมเขาเจ้า อาเฮียอาเซียต่างๆเขาเจ้าก็ต้องมีที่เด็ดครับเขาต้องมีความลับความหยังที่เขาเจ้าเปิดเผยบ่ได้เขาเจ้ามีไว้คือกันครับผู้ใดก็ได้ เขาเจ้าต้องมีไว้ครับ เพราะว่า กับหวานนี่ครับ หวานมหาเสน่ห์ครับ ฟังไว้นะครับเด้อฟังไว้เป็นแนวทางซื่อๆครับอันนี้ก็ได้ เพราะว่าบ่ใช่ว่า อันนั้นบ่มีสรรพคุณหยังครับหากเพียงแต่ว่า เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เป็นความเชื่อส่วนบุคคลหวานมหาเสน่ห์ เฮาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮาไปเดินทางไกลทางอิหยังกะ ให้คน เออๆนอๆกับเฮาแหน่จั่งซี้นะเว้ากับเฮาจั่งซี้นะครับสิ่ง บ่เป็นไปได้ก็เป็นไปได้แนวบ่เป็นไปได้ก็ได้จั่งซี้นะครับเด้อ อันนี้เป็นแนวทางนะครับเด้อแอดเน้นย้ำว่าเป็นแนวทางผู้ใดสนใจ ก็ทักเข้ามาครับ เนาะทักเข้ามา แอดก็สิส่งให้ ฮอดหัวบันไดบ้านครับ จวดจัดครับ เนาะ อีกอย่างหนึงก็คือเหรียญปู่ครับ เหรียญปู่ชีปะขาวครับนี่แหละวัดจุมศรีเนาะ มีสองเป็นเหรียญสองด้านนะครับเด้ออันนึงเป็น ข้างหลังเป็นปู่ครับ ข้างหน้าเป็นพระพุทธรูป เพิ่นสิมีบาร์โค้ดให้ครับของแท้ครับ มาจากวัดครับเนาะผู้ใดมาบ่ฮอดเดินทางมาบ่ฮอดกะ อยู่ทางอื่นอยู่ภาคอื่นกะ สนใจอยากเป็นเจ้าของครับรุ่นแรกครับรุ่นแรกผู้ใดก็ต้องสรรหาไว้ครับเนาะเพื่อลูกเพื่อหลานไป ผู้ใดต้องสรรหาครับ เนาะโดนไปอาจจะมี จังไดก็ไม่รู้ล่ะแต่ว่าอันนี้เพิ่นสร้างขึ้นมา ก็ มีบาร์โค้ดครับของแท้ครับ ผู้ใดสั่งเข้ามาก็แอดก็สิมีน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับเด้อ เป็นฝ่ายผูกแขนจากวัดจุมศรีครับให้เพิ่น ก็เอามื้อนี้ก็ มาเข้าเรื่องครับ เข้าเรื่อง แอดได้ฟังมามื้อนี้ไปข้างนอกไปถ่ายทำข้างนอกมาครับ ก็เป็นตัวเลขครับ งวดที่แล้วนะ เพิ่นไปเอามาครับ พระเจ้ามีโชคมีลาภหลายครับถือทั้งบนทั้งล่างเนาะ งวดที่แล้วนะ เพิ่นพากันไปเฮ็ดเอาเนาะเพิ่นก็บ่ได้ออกข่าว แต่เพิ่นไปเฮ็ดเอาครับอยู่ เพิ่นไปขอล่ะไปว่ามันไปเฮ็ดดอกไปขอครับ ไปขอบารมีดอนปู่ตาครับ อยู่นี่ล่ะอยู่แถวๆใกล้ๆกันครับวัดปู่ชีปะขาวนี่แหละครับ เป็นแต่ว่าเป็นดอนปู่ตาครับหม่องอยู่เพิ่นเก่า หม่องอยู่เก่าเพิ่นเนาะเว้ากลับไปกลับมา นั่นล่ะเพิ่นไปมีคนไปขอโชคขอลาภเพิ่น แล้วเขาเจ้าได้อีหลีครับ เขาเจ้าได้ ทั้งบนทั้งล่างครับ งวดว่างหัน งวดว่างหันเป็นได้ทั้งบนทั้งล่าง เขาเต็มเต็มครับ เขาเต็มเต็ม เพิ่นก็เลยมื้อนี้เพิ่นก็เลยไป จ้างหมอลำไปครับ ไปแสดงให้ปู่ตาเพิ่นเบิงเพิ่นอยากเบิงเพิ่นว่าเพิ่นอยากเบิงเพิ่นอยากฟังลำเพิ่นอยากสนุกเฮฮาเพิ่นอยากม่วนครับเขาเจ้าก็เลยเอาหมอลำไปแสดงให้เพิ่นเบิงลำให้เพิ่นเบิงตามที่เอ็ดไปสังเกตการณ์กาปู่เพิ่นก็ม่วนมักม่วนครับเพิ่นก็ลำฟ้อนตบมือไปนำละเสียงหมอลงหมอลำครับเพิ่นเพิ่นมีแห้งครับเพิ่นดีใจที่คนไปเฮ็ดให้เพิ่นเนาะที่คนไปลำให้เพิ่นฟังเพิ่นดีใจเพิ่นว่าเพิ่นดีใจหลายเพิ่นก็มักม่วนเขาเจ้าเข้าคักๆครับว่าคั่นเต็มๆเลยคันนับเป็นเงินก็สิบ่ได้หลายโลอยู่บ่ครับอืมคันมันสั่งกิโลก็สิหลายโลอยู่ล่ะครับเขาเจ้าได้ว่าหั่นก็ได้ใบพันเลยล่ะครับสั่งเป็นกิโลเนาะหลายโลอยู่ครับฟังเว้างวดนี้เพิ่นก็เลยไปขอใหม่ครับไปขออีกเพิ่นก็เอาหมอลำเครื่องเสียงแดนจ้องแดนเซอร์ครับไปพุ่นละไปลำให้เพิ่นฟังครับตาเช้าครับตาพุ่นละตาสามโมงเช้าครับฮอดเที่ยงฮอดบ่ายเออเพิ่นฟังจนพอใจเพิ่นแล้วเพิ่นก็เลยสั่งหยุดอืมเพิ่นก็เลยสิให้โชคให้ลาภคนก็ไปหลายครับแน่นหลายครับดอนปู่ตาเฮาแอดก็ได้ไปมื้อนี้ละเมื่อแต่เห็นไปไปขอเพิ่งบาบารมีนำเพิ่นเพิ่นก็ได้ฮอดบ่ายโมงเพิ่นก็สั่งหยุดครับเพิ่นก็เลยสิให้โชคให้ลาภแก่ลูกหลานเพิ่นเพิ่นว่าผู้ใดไปนี่ก็คือสิบ่พลาดดอกเพิ่นว่าอืมเพิ่นสิให้โชคให้ลาภครับเพิ่นอยากมาสร้างเพิ่นอยากมาบูรณะว่าซั่นเด้อยากมาบูรณะอยู่ศาลปู่ตาล่ะครับเพิ่นอยากมาสร้างอยู่นี่พร้อมเพิ่นว่าเพิ่นอยากเพิ่นไปไปมาๆครับแนวเฮาสิ่งที่มองบ่เห็นเนาะครับเนาะแอดก็เว้าตามที่เพิ่นเว้ามานั่นล่ะเพิ่นก็เลยให้โชคให้ลาภแก่ลูกหลานเพิ่นนั่นแหละคนเฮครับคนเฮคนฟังแล้วก็คนได้เลขได้เบอร์แล้วก็คนเฮครับเพิ่นให้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพิ่นให้เป็นแนวทางเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลครับเพิ่นให้สามตัวเลยเพิ่นว่าผู้ใดได้ผู้ใดมีโชคมีลาภนำเพิ่นก็มาสร้างซอยเพิ่นแหน่เนาะเผลอๆงวดหน้าคันเขาเจ้ามีโชคมีลาภหลายก็เขาเจ้าก็จะหมอลำไปลำอีกคือเก่าครับคือสิชุดใหญ่ล่ะบ่ส่งบาดนี้อ่าชุดใหญ่ล่ะเออเพียบครับเขาเจ้าก็เพิ่นก็มักม่วน ม่วนเพิ่นได้ฟังลำฟังหยังเพิ่นก็พอใจเพิ่นมีแรงใจเพิ่นเพิ่นก็เลยให้โชคให้ลาภแก่ลูกแก่หลาน เพิ่นให้สามตัวครับฟังไว้เด้อครับเด้อฟังไว้ครับ สามตัวเพิ่นให้มาครับเต็มๆเลยครับ ฟังไว้ครับสามตัวเพิ่นให้มา เก้าเจ็ดแปดครับ ฟังอีกครั้งครับ เก้าเจ็ดแปดครับ เออเพิ่นให้โชคให้ลาภครับเนาะ ล่างอีกเพิ่นก็ให้อีกผู้ใดอยากได้ล่างก็เพิ่นให้บ่ต้องถามยากครับเพิ่นพอใจให้ครับเพิ่นมีแรงใจเพิ่นหลายมื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นได้ฟังลำ เพิ่นได้ได้ม่วนได้สนุกเฮฮาเพิ่นว่าปลดปล่อยครับ ปู่เพิ่นก็เพิ่นอยากได้เพิ่นอยากฟังลำ ก็ลูกหลานก็เลยจัดให้เพิ่นฟังลำเพิ่นก็เลยดีใจหลายเพิ่นให้ทั้งบนทั้งล่างครับ ล่างเพิ่นให้แปดสามครับ อืม แปดมาตัวคันว่าซั่นแปดบนแปดล่างครับ อ่าคันเซียนวิ่งก็พิจารณาเบิ่งครับเซียนวิ่งเด้อ รูดแปดครับอืมเพื่อ บ่ให้พลาดครับ อืม สามตัวบนครับฟังครับ เก้าเจ็ดแปด ครับล่างแปดสามเข้าใจตรงกันเนาะครับเนาะ อ่า ผู้ใดอยากกันจังใดกัดรูดจังใดกัด พิจารณาเอาครับ หาซื้อไว้ครับ คันซื้อได้ก็ซื้อไว้ครับเพราะว่า แอดว่ามันดังแล้วนะครับเลขตัวนี้ เพราะว่า ก่อนหน้านั้นแอดก็เคยลงให้อยู่ครับเลขตัวนี้ล่ะ เนาะของแอดทะเลใจมันก็ตรงกันครับทุกสำนักนี่ตรงกันปู่ตาเพิ่นจะให้มือนี่เพิ่นจะให้ตัวเดียวกัน มันเป็นความบังเอิญเนาะครับเนาะ อ่า เพื่อออกมาเพิ่นจะได้เฮนำเพิ่นครับ เออ ด้วยแรงศรัทธาครับออกบ่ออกไม่รู้ละ อ่าเฮาก็อาศัยบารมีเพิ่นเท่านั้นล่ะครับอืม มันตรงกันครับมันตรงกันอ่า เนาะ ผู้ใดได้รับชมรับฟังก็ ฟ้าวครับ ฟ้าวครับ สำหรับ เอฟ ซี ของแอดก็คือสิผู้ใดได้ฟังก่อนหน้านี้ที่แอดลงให้อ่ะเก้าเจ็ดแปดน่ะ เขาเจ้าก็คือสิซื้อไว้แล้วล่ะพวกส่ง บายมามาตัวนี้ก็เขาเจ้าก็คือสิซื้อไว้แล้วคนละหลายไปแล้วล่ะเพราะว่าบาดนี้มันเริ่มสิดังแล้วครับ แต่แอดลงให้ใหม่ๆก็บ่ทันได้ดังเนาะ มันตัวเดียวกันเขาเจ้าผู้ใดหาซื้อไว้ก็ดีใจนำครับหามันออกมาเฮาก็ได้เฮ อ่าให้ เข้ากระเป๋าจักนิดจักหน่อย เอาจัก ขีดสองขีดก็พอละมั้ง บ่ต้องเอาหลายกิโลคือเพิ่นดอก อืมเงินใบพันดอกว่าสั่งกิโลบ่แม่นเงินเหรียญบาทเด้อ เงินใบพันครับสั่งกิโลเลย ได้น้อยได้หลายก็ได้เนาะ แล้วก็มีอีก เจ้าหนึ่งครับ อยู่ในงานนี่ละแม่ค้าลอตเตอรี่ขอบคุณข้อมูลเพิ่นนะครับเด้อเพิ่นไปขายลอตเตอรี่ ก็เลยได้ไปคุยกันกับเพิ่น จัดหนักเลยเพิ่นว่างวดนี้จัดหนักโลด งวดว่าหันก็ ออกมาแล้วเพิ่นว่าเต็มๆเลยอืมงวดว่าหันก็ ออกเพิ่นให้มาเฮือน จวดจัดเลยเพิ่นว่า แม่ค้านะครับแม่ค้าลอตเตอรี่เพิ่นให้แนวทางมา เพิ่นให้มาเพิ่นขายลอตเตอรี่เพิ่นก็สิรู้จักทางไปทางมาตัวเนาะ เพิ่นว่างวดว่าหันพระเจ้าให้ลงหกแปดกับเก้าแปดครับ เต็มๆครับออกอีหลีเพิ่นว่าออกอีหลี อืมเข้าแท้เข้าจริงๆว่าเพิ่นว่า อืม เพิ่นว่างวดนี่เพิ่นมาเว้าให้ฟัง จวดจัดเลยครับจัดเลยผู้ใด นี่รอบคือเสียโอกาสครับ จวดจัดเพิ่นว่าจัดหนักจัดเต็มเพิ่นว่าให้มาแล้วอืม ได้มาแล้ว ทั้งบนทั้งล่างคือกันอันนี้ก็ได้อ่าฟังไว้ครับ ฟังไว้เด้อ บน เจ็ดแปด กับแปดหกครับ เนี่ยมาตัวเดียวกันอีกนี่นี่เนาะ จวดจัดเลยครับ เจ็ดแปดกับแปดหกครับแม่ค้าลอตเตอรี่ครับเพิ่นฟันธงมาครับ เพิ่นว่าจัดหนักเลยผู้ใด มีโอกาส หาซื้อไว้ครับเป็นจับจองเป็นเจ้าของครับ แม่ค้าลอตเตอรี่แล้วก็ล่างครับ ล่างเพิ่นให้มา ห้าแปด ห้าเก้า จัดหนักจัดเต็มจวดจัดเพิ่นว่า ว่ามีผิดหวังเพิ่นว่างวดว่าหันมาอีหลีครับ เพิ่นก็ได้เฮงวดนี้เพิ่นก็เลย บอกให้เป็นแนวทางครับเพิ่นว่า เขาเจ้า ซุ่มเขาเจ้า สั่งมากะ อันนี้ล่ะเพิ่นก็เลย บอกให้ฟังซื่อๆแอดก็เลยมารายงานเนาะ ว่ามันเลขมาอ้าวก็บอกมันบ่หนีกันไกลนะครับเลขมา เน้นย้ำครับ บน เจ็ดแปด ครับเน้นย้ำด้วยครับเด้อเน้นย้ำครับ บน เจ็ดแปด แปดหก ฟังให้ชัดเจนนะครับเด้อ อย่าพลาดครับบนเป็นบนล่างเป็นล่างครับ ล่าง ห้าแปด ห้าเก้าครับ เอา นี่ก็คือเป็นแนวทางครับจากแม่ค้าลอตเตอรี่ครับ เพิ่นฟัดมาแล้ว ก็เลยมาตรงกันเนาะมาตรงกัน ก็ให้พิจารณาเบิ่งครับ ให้พิจารณาเบิ่งเนาะ ใส่เป็นความเชื่อ เป็นใช้วิจารณญาณในการรับชมครับรับฟังครับ เพราะว่า ไม่รู้ว่ามันสิออกตัวไหนครับ อันนี้ก็ แอดก็เลย เน้นย้ำครับเท่านั้นละมาบอกกล่าวครับเพื่อว่า เป็นแนวทาง เพิ่นว่าจะสั่น อืม ออกไม่ออกก็ไม่รู้ครับ คันออกมาเฮาก็ดีไปครับ ขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อ ที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สินค้าที่สั่งเข้ามาแอดก็สิทยอยส่งให้ครับ ฮอดแท้ครับ ฮอดแท้ ฟ้าวเข้ามาครับจับเงินจับทองกา ออกพรรษานี่เพิ่นก็สิบ่เฮ็ดแล้ว เนาะผู้ใดสั่งก่อนก็ได้ก่อนล่ะครับ ปู่เพิ่นก็สิ รุ่นสุดท้ายเพิ่นว่า บ่ต้องบ่มีถุงนะครับเด้อผู้ใดที่ บ่กล้าออกจากถุงก็เอาออกเลยครับรุ่นรุ่นนี้บ่ต้องใส่ถุงเพิ่นว่า บ่ต้องใส่ถุง บาดนี้แอดก็เลยสิมาสรุปเด้อครับ ช่วงท้ายนี่ มาตัวเดียวกันครับ ฟังไว้เป็นแนวทาง มาตัวเดียวกัน แม่ค้าลอตเตอรี่มื้อนี้ เพิ่นให้ก่อน หวย ปู่ตาพร้อม เพิ่นให้ก่อน บาดนี้ ของแม่ค้าลอตเตอรี่นี่เลขที่เพิ่นให้เพิ่นให้ก่อนซ้ำ บาดนี้ ให้ได้แล้วฟังแล้วเรียบร้อยแล้ว ปู่ตาจังมา ก็เลยมาตรงกันพอดีครับปู่ตาก็ให้มาก็มาตัวเดียวกันครับ เออกับ เป็นยังบุญยังคุณตัว ตัวเดียวกันเนาะบ่ต้องไปหาอะไรมากมาย อืม เฮาก็จะได้ลงทุนหน่อยแหน่ เออบ่ต้องไปไล่หา ผู้ใดมีโชคมีลาภนำกันก็ขอบคุณนะครับเด้อ รอลุ้นไปนำกัน มื้อพุ่นละ มื้อวันที่สิบหกพุ่นละรอลุ้นไปนำกัน ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ ขอให้ เอฟ ซี ที่เขามารับชมรับฟังนะครับเด้อ ถือหวยรวยเบอร์ไปนำกันเนาะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ครับเด้อ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับขอให้อยู่ดีมีแรงสุขุสุขคนครับ ผู้ใดอยากได้อิหยังกระทักเข้ามาได้ครับเด้อ เอาโชคดี จงเป็นของทุกท่านครับขอให้มีโชคมีชัยนำกันนะครับเด้อ ขอบคุณครับ